บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกแปด เป็นวันที่ หกสิบ ข้าพเจ้านายรัชกิจ สอนน้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สองบทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต ปุเนหิธรรมโนธานิปรมิหิจติสติยาวะชีวัง อะหังพุทธังสังฆังสังฆัง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสตตินา สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลิสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคีริสิ คารตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเทจคามาเมตลุวนาคาหานีเคหวัตถุมหิเกตาภุมมาจายันตุเทวชลาธารวิสเมยคคันตปนาคา จิตทันตาสนิเกยังมุนิวาจนังสารโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยัมพันตันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพันตา สี่บทสวดบุพภาคณมาการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมพุทโธเมสรณังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนมปณมาคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสารีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสรีวัตุเสวิเสสภูตังอัญโยยายายุตคุณอาโยภวสัพปวัตตังอสุมิตยัมหิปิเทวายธาตนิเกเอกังวินาตติตะเลสัมภเวนะ โลเกกถาจิจะจิเลนจะปุถุภูตังคัมภีรยนวิสยังอติทุตถะสัทธังวินยูหิปัญชิตาธนนีหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันติรูปพนียังเกสันจิสุตุวิธิตังคุณกายตายนามิหิเยวชนะตายสุเทนัมปิ สมุปสตังสมานาสีสุธาปสาทานัง ปุญญติกานามาสมุตตมะปุณณภูมังโทคาปมุจนามุขาสรนังคตังนัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสัยทังสัมมากิเลสมัสโลโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิ อัฏฐสุ กุสลีหุปวเสวนียังปานิหิจปิรสนัง สรนังคณมีนิยเมวะตัสหิตังเตระตนังสรนังคตัมหะ รัตตินาทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมาจิปิสสตังสุปันนจิตตาตถานุปาริยสตารตาจะ ปุญเยนะตถาสุขาเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิโรติโหตุ โยเจทะธัมมวินัยยัมหิปบานัมภูโตโลกุตสระภิสมโยนิยโตสุโปชังตตโสปนิสาจะยายะยัมปิโหตุวัตุตตเย ปริจิโตสุปสาทกาโลแปดนมาการสิกถา โยจักขุมามุมหาลาปตกโทสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมาลสปาสานิวโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังสีสานามามิโลกัสสานาทันจวินายาคัญจาตันเตสาเตสิโทตุสัพพันตรายาจวินาสมินุธัมโมชโย วิยตัสสะสตุตเตสิโลกัสสะวิสุทธมังคัง นิยานิโกธรรมทารัสสะธารีสาทาหโวอิสันติกาโลสุจินโนธัมมังวรันตังสีสานามามิโมหปะทะลังอุปสันนทางตนิชยสาเตสิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปกิเลสเตชาสันโตสยังสันติโยชโคจะสวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสีสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิติงตันเตชาเตสิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุกาบุโสนโมกาทกาคาถา นะโมวะระโตสัมมาสัมพุทธมเหเสโนนะโมมัตตมัสสะสวาคาเตสวเตนิธิ นะโมมหาสังฆสะวิสุทธสีละทิตินติโนนะโมโอมาตายาลทัสสะรัตนตยัสสะสานุกัง นะโมโอมาคติตัสสะตัสสะวัสุตตายสปินะโมกาลปภาวินาเวคันตุอุปทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิมิโหเตชวา สิบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลุทสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันติหิสัทธหิจโลกาทุเทวตาเยภุยนะสนิปติตาโหติภวันตังทัสนะนายะภิกขุสังกัจจะตะโคจุนังเทวตาเทว เทวกายา กา เทวนังเอตทะโหติอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลุทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันติหิสัทธหิจโลกาทุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปาติตาโหติภวันตังทัสนะนายะภิกขุสังกัจจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเทนุปสังคเมยามะอุปสังกมิตวาภวโตตันติเกปัง ปัจเจกคาถาภสยามาจิตโคตาเทวตาสยถาปินามาภลาวาปุริสัมมิจิตังบาภาหังปัสสะเลยยาภาสาละเตียงวาอาหังสมิเจยเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปตุลโตปตุลหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภพิวาเตทวาเอกมันตาหังสุเอกมันติงเทธาโคเอกเทวตาภควโตสนิเกมังคทังอภาสิมหาสมโยปนสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะ อิมังธรรมสัมมายังทักขิตาเยวะอปาราชิตังขลังกันติ อัตโคอปาราเทวตาภควโตสนิเกมังคทังอภาสิตตาลภิกขโวสมาสังสุจิตตังอัตโนชุกมังกังสุสาราทิวะเนตานิขเหตวะเทระอิริยานิลคันติปันติตาติตโคปาราเทวตาภควโตสนิเกมังคทังภาสิเชตวา คีลังเชตวาปริคังอิทคีลังโอ หัจจะมะเมชาเตจรันติสุตวิมาลาจคุมตาสุทันตุสุสุนาคติอัตโคปาลาเทวตาภควโตสนิเกมังคทังภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเส นะเตคณมิสติอปายภูมิงปะหยมานุสังติหังเทวกายังปปิรุปสันติติตโคภควาภิกขุมันเตสิเยภูเยนะภิกขเว ทัสสุโลคาทูสุเทวตาสนิปติตาโหติสถาคตังทัตนะนายะภิกขุสังคัจจะเยปิเตภิกขเว อเหสงอติตามัทธานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภวันตานังเอตปริยมวะเทวตาสนิปติตาอเหสงสยถาปิไมหังเอตาละหิเยเตปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตังมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภควันตานังเอตปริยเมวะเทวตาสนิปติตาภวิสติสยถาปิไมหังเอตาละหิติสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิริสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทติสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาดุกังนามาสิกโลคะ ทาภาสิสมีติเอวัม พันเตติโคเตภิกขุสัพพะคะวะโตปัญจโสตุงเอวตาเทวตาโวจา สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาททัสสิตาเยสิตาขีพลัง ปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสสลีนาโลมหังสัมปิสุโน โอทามาตมนัสสาสุธาวิปัสสนมาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัทวีตโตมณิสถาทาวเกสาสนีรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนะธาภิโคเตจะตปัมปะกลุงสุตวาพุทธสาสนังเตสัมปตุละหูยานัง อมนุสาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงทัสสังตถาสัตตลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสาสมัทสุงอเปเกนตมัทธคุงทิลาสภาบุดาหุงตัญจะ สัพพังอภิญญายะโอคิตวาจักขุมาตโตมณิสถาสาวเกสาสนีรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะธาภิกขุโว เยโหหังกิตากิสมิคีนาหิอนุปโสสัตตสหัสวายคา ภุมมากัปปิวัฏวายที่มันโตชุติมันโตวนโตสัสสิโนโมธมานะภิกมุงภิกนังติมิวนังชาสจายมาวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนโตสัสสิโนโมธมานะภิกมุงภิกนังติมิวนัง ลาตายคีลาติสาสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนโตสัสสิโนโมธมานะภิกมุงภิกนังติมิวนัง จิตอิเจเตโสละสหัสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนโตสัสสิโนโมธมานะภิกมุงภิกนังติมิวนัง เปสามิตาปัญจสดายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนโตสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังติมิวนัง ภุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสาวินิเวสนังพิญโยนังสตสหัสยหัสสัง ยักขาไปรุปสาสติกุมพิโลราชาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาตตะละโทปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุงภิกุนังตปิงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิเรนโหตปสาสติอุปาทานังอธิปติมหาราชาไสโซปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปัญชิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโลปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง อุตตรัญจติสังราชากุเวโรปสาตติยคนังอธิปติมหาราชาเสโตปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาปลายทิมันโตจุติมันโตนวันโตสัสสิโนโมธรรมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปุริมาติสังตตาลัทโททักขิเนนะวิรุณโคปิจิเมนะวิรุปโคกุเวโรตุตังสิสัง จตตโลเตมหาราชาสมันตา จตุโลทิสา ทันทัลมานาททังสุวเนกปิริวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจุวิภูโตสหจันทมโน กามาเสตโทจะกินุมันถุนิมันถุจะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันธโปนโรราชาชโนทโป อาคูบัญจสิโคเจวา เต็มปรูสุยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาทาราชุวิโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงนังอทาคูนภาสานาคาเวสาลาหตชกากัม พะรัสสตลาอาคูปายาคาทายาติพิยามุนาตตลทาจะอาคูนาคายาสเสโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาชิยาภิกขุวิสุทธิอาจักขูเวหายสาเตวนมัชชปตตาจิตระสุปนัยอิติเตสานามังอภยันทนานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหันตา นาคาสุปันนาสรนามากังสุพุทธังชิตาอวิชิราหัตเถนะสัมมุทวงทางอสุราติตาปตาโลวสาวสเต อิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุติติจาปาราโทนมุจติ สหสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรตนามกะสันในตวาภลิงเสนังราหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันติภิกขุนังสมิติงนัง อาโปจะเทวาปฐวีเทโวจะวายโย ตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาหัสสะเมตตากรุณายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทะเลเททะทากายาสัพเพนะนตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตอนันโตสัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุริคิตาสุยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุริคิตานักขิตานิปุริคิตวาอาคูมันทวะหกาวสุนังวสาวโวเตทโตสโกภาคาปุรินทโทสเทเตทากายอาทัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตอนันโตสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชาลามาคีเลคาริวะอริสกะ จะโลชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูวะสวเนเสโนทะเลเดธาทากายาสพเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังสิโนนัง สมานา มหาสมนามนุสามนุสุตมา ชิรธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนวัตุติกาอัตถะหุหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาสสิโน ทเสเทธาทากายาสพเพนะนาตวานิโนชิมันโตชินมิโตนวันมันโตสันติโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สุกากลุมหาโลนาอาคูเวคสานาสาสหโอตาคายหาปาโมคา อาคูเทวาวิจักขณาธรรมตาหาคาเมสกายจาริทัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยติสาภวิสติทเทเทธากายาสพเพนานัตตวันนิโนชิมันโตชุติมันโตนวันโตสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง เคมิยาตุตายามากทคาจยสิสโนสัมพิติกาลาลามเสตถะโชติมานาจะอสวานิมาลติโนอาคูอทาคูปรนิมิตาสเสเทธาธากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังภิกุนัง สติเท เทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะคันชุงเยจันเยจะทิสาสหปวุติตามัคคีลังโอคตินมนาสวังทักเคโมคตลังนาคังจันทังวาสิตาติตัง สุภะละมหาปรมัตโตปุตโตปุตตาดิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสภาคาสมิติงมนัง สหัสภละมหโลกานังมหา ภะละมหาพิทติติ อุปปันโนชุติมันโตพิตมากายโยยัสสิโสทเทธาอิสลาอาคูวันเจกวสวัติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาเรวาโตบาวาลิโต เตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสภารมหเกมาเสนาภิกามิปันสกันหัสสะมันทิยังเอทาคณหถาพันธกะ ลาเคนะพันธมุทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทาโคจินังอิติทัตถามหาเสโนกนะหเสนังอเปสยิ ปานินาตลมาหจสลังกตวาเพระวังยถาโวสโกเมโคธนะยันโตตุวิจุโกตถาโสปัจจุวัติ สังคุโท อสยังวเสตัญจะสพังพิญญายอวคิตวานจักขุมาตโตมริสถาสาวเกสัสเนระเตมาลสเนอภิกันตาเตวิชนะถาภิกโว เตจตปัมปะกลุงสุตวาพุทธสาสาทนังวีตาละหิปกามุงเนสังโลมัมปิสยุงสัพเพวิชตังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชนะเนสุตาติ สิบห้า สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนีนานัง เอตมังคลุมุตตามังปฏิรูปเทสะวาโสจะบุเพจะกตปุญญุตาอัตตสัมมาปานิธิจาเอตมังคลมุตตามังพาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินายโยจะสุวิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตามัง มาตาปิตุปะทัง ทาง ปุตตาทารัสสังโหอนาคุราจกรรมันตาเอนะมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจายาตากานันจะสังโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโม อัปปะมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังกาลโวจะนิวาโตจะสนุทีจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติ จะโสวัจสตาสมานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมัง ตะโปจะพมมาจริยันจาริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสะโลกธัมเมหิจิตตังยถาสะนกัมปติอโศกังวิชลังเคมังเอตมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวาสัพพตปราชิตาสัพพโสตทิงคัจฉติตันเตสังมังคลมุตตามันติสิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทาวาหุลังวาสักเขตุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังหิติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะทุนโหนตุ ขยังวิลาคังอมตังปณีตังยะทัจคาสกยามุนีสมาหิโตนะ เตนะธัมเมนะสมถิกินจิธัมปิธัมเมนะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะทุนโหนตุ ยัมพุทธเสฏโธปริวัณยีสุจิงสมาธินานันจากริยามาหุสมาธินาเตนะสมานะวิชติอิทัมปิธัมเมระนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุโหนตุ เยปุคลาทาสตังปัสทาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยะ ตุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเคระนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุโหนตุ เยสุปยุตตามนาทันเลนะนิกมิโนโคตมนาสัมสนัมหิ เตปฏิปตามังตะ วิไคหะระธามุทานิพุติงพุญชามานะอิทัมปิสังเคระนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุโหนตุขีนังปุรานังระวังสติสัมภวัง วิรัตตจิตายะติเกหอสมิงตี เตขีนาพิชาวิรุหิชันทานิพินติจีลาตถายัมปติโปอิทัมปิสังเคระนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุโหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสวรรค์อัตตาเว จิตตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตตันตัสสะโปสตะนิจังสัญญตาจาริโน เนวะเทโวจะคันทโพนะมาโลสหพมมุนาชิตังอภชิตังกายลาตถารูปัสสาชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสาปุตตสูตร ภาสิธรรมิตังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุเม เห อนุสเวนะมาปรมปรายมาอติกิริยามาปิตกสัมปทานินะมาตกเหตุนามา นายคะเหนะมาอากาปริวัตตเกนะมาทิตินิชานักขันติมาภปรูปตายมาสมโน โนคารุยถาตุเมเหตนานาวานาเชยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวินโยหารติอิเมธัมมาธรรมทาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอธานุตุมเมหิปชะเหยาถาอุตเม ยะถาตุมเหอัตนาวะนาเชยยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสทาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอธาตุมเหอุปสัมปัชชาวิหารยถาติสิบห้าบทสวดอุปนยสูตร อุปนิยติชีวิตปามิยุงชลุปติตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปคามโนปุญญานิกลิธาสุขาวหานิปะ นิยติชีวิตปะมะยังชลูปติตสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามโนโลกมิสังปะทะ จะหิสันติเปโคโยธกายเยนะสังยโมวาจายะอุทัจเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะทุขายะหุนติยังชีวมโนปะกะโลติปุญญังธัมโมหเวรกติธัมมัจจาริงธัมโมสุจินโนสุขาวหาวติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคัตติธัมมจารีสเพสังขารานิจจติยถาปัญญาปัสสติยถานิพินติทุเขสมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอธิปินิติทุเขเอสมโควิสุทธิยาสเพธัมมะอนันตาติยถาปัญญาปัสสติยถานิพินติทุเขสมโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกถาในเมเกทุติยังอโหตปิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังนหยะอปันนกังพาหุงเวสนังยันติปา ภัตตานิวานานิจะอารุมคุเจตยานิมนุสาพยาตชิตาเนตังโคสนังเขมังเนตังสมุตตมัง เนตังสรมาคัมมาสัพพุทุขาปมุจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะจะสังฆัจจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปทังทุกขสัจติกามังอริยัญจะทางคิกังทุกขูปสา มะขามีนังเอตังโคสนังเขมังเอตังสมุตตมังเอตังธรรมคัมมาสัมดุขาปมุจติ สิบเจ็ดบทสวดภัททเทกรัตตคาถา อติตังนะวาขเมยะนปฏิตังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรถึงที่ลงแล้วไม่ควรหวังสิ่งยังไม่มาถึงยถาตีตัมมหินาตังอปัตตัญจาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ไม่นานไปแล้วสิ่งยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโท <coughs> โยธัมมังตตาตัสสาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามะนูพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งปัจจุบันไม่งอนไม่ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจตมะปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเป็นเสในวันนี้แหละครับจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนามัจจุนาพ่อความเป็นมัจจุนาผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารมาตาปิงอโหรตมันติตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตไอคติมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านนั้นว่าแลคือแลนะว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดพิณหปัจจเวขณปะทะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเอหิมานะเปหินานาภโววินาภโวเราจะเว้นเป็นต่างๆกูจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสโกมหิธัมมชาดายโทกัมมโยนิ กัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังอริสามีกัลยาณังวาวาปากังวา ตัสสะทายาโทภวิสมิ เรากรรมทำอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเลยเป็นทายาทคือว่าเราต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมหิพินะหังปัจจเวขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่ทุกๆวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาตนิทุกขาพยัมปตาตนิพยาโสกปตาตนิโสกาโหตุสพเพปิมานิโนเอตตวะจัมเหหิสัมภวังตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพสัมปติสิทธิยาทานังทรันตุสัทธายะสีหลังละคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันตะมายังปฏิทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงละหิงตาธรรมทานีนะภวันตุปุชิตาโสตทิงกโลนตเท เตทะ วิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุสกาคามาจเทสานิคมติเตเสลาสัมปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจสันตภวาสังเสชตาตาทโวปาปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสากโลนตุสังขยังจาตุจิรังตตังธัมโมธัมมัทธราจปุคลาสังโฆ โหตุสมคโววะ อัตถายะจิหิตายะอัมหิรคตุสัทธัมโมสเปปิจธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยยามะธัมเม อริยปะเวเต ยี่สิบบทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานาคตสายานัญจานิกาลติเมเตสัจจภายิโนโหนตุสัตตานัตตปมานากา เยปิคุณาวันตาจะมยหังมาตาปิทายโย ชิตทาเมจาปยิทธาวาอัญเยมัชตเวดิโนสัตตาดิทันติโลกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกตุโวกาลาสังสลันตาภวาภเวยาตังเยปฏินานัมเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมัง นัปชานันติเทวังเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนะสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมัมปทานันจะปปนตุเตสถาชีตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทำในบัดนี้และแห่งผลบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกลางและมีกำลังอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดขอสัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคือการอนุโมทนาทำบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ด้วยภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงห์สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากโรคภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะอุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนากับครอบครัวยศสิริ สาธุ